ก่อนอื่นเลยก็อย่างที่บอกนะคะ ก็ต้องมีต้นไม้ล่ะค่ะ ต่อไปค่ะ ก็จะมีวัสดุดินปลูกนะคะ ดินปลูกค่ะ แน่นอนเลยค่ะ สูตรของครูสงก็คือดินขี้เถ้าค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ ดินขี้เถ้านะคะ นี่ แล้วก็ทรายหยาบนะคะ แล้วก็ดินปลูกค่ะ ดินปลูกที่ผสมด้วยไข่เน่านะคะ ในดินปลูกนี้จะมีส่วนผสมของไข่เน่านะคะ เดี๋ยวเราจะผสมพร้อมกันเลยค่ะ ไปกันเลย เมื่อได้ดินเต็มกระถางแบบนี้แล้วนะคะ ก็นำต้นไม้ที่เราต้องการปลูกค่ะ นี่เลยค่ะ ครูสงก็ได้ต้น ไม่รู้ว่าเขาเรียกหอยแครงด่างหรือเปล่าค่ะ เพราะว่าครูสงได้มาแบบ เจ้าของเองก็ไม่รู้ชื่อนะคะ เดี๋ยวเราปลูกพร้อมกันเลยค่ะ เสียบเข้าไปเลยค่ะ มีกี่ต้นเสียบเข้าไปให้หมดเลยค่ะ หมดหรือยัง นี่เหลืออยู่ ต้นนี้อยู่ตรงกลาง กดดินให้แน่นนิดนึงนะคะ เวลาเราปลูกต้นไม้อะไรก็แล้วแต่สำหรับคนที่ เป็นชาวไร่ชาวสวนอยู่แล้วก็คงจะรู้ดี แต่สำหรับมือใหม่หัดปลูกนะคะ หรือว่าวัยรุ่นอยากปลูกต้นไม้ประดับบ้านนะคะ ก็ให้รู้ไว้ว่าเวลาเราปลูกต้นไม้เนี่ยเราต้องกดดินให้แน่นค่ะเพื่อนๆ ไม่งั้นต้นไม้เราก็จะรากลอยไม่มีที่เกาะแล้วก็จะเหี่ยวเฉาแล้วก็ตายในที่สุดนะคะ นี่คือเคล็ดลับในการปลูกต้นไม้ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย อันนี้ไม่ต้องคลุมหน้าดินนะคะเพื่อนๆ นี่ก็ได้กระถางต้นไม้2กระถางแล้ววันนี้ค่ะนะคะ วิธีผสมดินปลูกแล้วก็วิธีปลูกต้นไม้สำหรับมือใหม่นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วในวันนี้ ถ้าน้องๆเพื่อนๆคนไหนที่ อาจจะเป็นมือใหม่นะคะ ไม่เคยปลูกต้นไม้ หรืออาจจะเป็นวัยรุ่นนะคะ แต่รักการปลูกนะคะ ก็นำวิธีนี้แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกการผสมดินนะคะ ไปใช้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยใหญ่วัยทำงานที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ครูสงค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ